ผมเรียกว่ามันท่าสูตร
คือท่าอะไรอ่ะท่า
เป็นท่าที่ จุ๋ยเขาก็จะสมมุติว่าจุ๋ยนอนอย่างนี้ผมก็จะไปซ้อนหลังเขาแล้วก็เอาแขนสอดเข้าไปแล้วก็กอดจากด้านหลัง
อ๋อ
เป็นท่าเริ่มต้นการนอน
อ่าอ่า
หลังจากนั้น
ในการเริ่มต้น
ใช่พอหลับไปแล้วหลังจากนั้นจะดิ้นจะถีบจะอะไรก็แล้วให้เป็นเรื่อง ของอารมณ์ไป
ธรรมชาติไป
ธรรมชาติไป
อ๋อแต่ตอนแรกต้องเป็นท่านั้น
ตอนแรกเป็นท่านั้น
ถึงจะหลับใช่ไหม
ใช่คือถ้าไม่เข้าท่านี้มันจะนอนไม่ค่อยหลับครับ
อ๋อ หรอเพราะว่าคือปกติผู้ชายจะมีปัญหาว่าถ้าที่เคยอ่านงานวิจัยเลยนะจนมันถึงต้องออกแบบหมอนน่ะหมอนที่ให้เหมือนแบบเหมือนผู้หญิงนอนบนแขนน่ะ
ครับ อ่าฮะ
บางคนเขานอนไม่ได้เลยนะ
เขาจะไม่ได้นอนบนแขนคือหัวจุ๋ยเขาจะอยู่บนหมอนแต่ว่าแขนเราอ่ะจะอยู่ตรงร่องคอ
อ่า
คือเวลานอนปั๊บเนี่ย
อ๋อมันก็จะละอ๋อ
คอช่วงคอมันจะมีช่องว่างเบาๆอยู่เราสามารถแบบตรงนี้ได้เขาจะไม่ได้เอาหัวนอนบนแขนถ้าหัวนอนบนแขนเนี่ยเราจะนอนได้แป๊บเดียวแล้วเราก็จะเป็นเหน็บ
อ่า อ่าอ่า สอดเข้าไปได้ อ่า เออ เออเลือดไม่เลี้ยงอ่า
เราก็จะตื่นมาแขนเฮ้ เคยเป็นไหมฮะเอ๊ะ
ใช่ของพุทธมันตรงแบบซอกพอดีอ๋อ
ใช่ ตรงซอกพอดี ใช่แต่ตื่นเช้ามาไม่ได้อยู่ท่าเดิม
<laughs>
หลังๆชอบดึงผ้าห่มไปอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ
จริง
ไม่รู้ตัวเราก็ไม่รู้ตัว
ทุกบ้านเป็นแบบนี้
แล้วอ๋อเหรอเขาดึงเหรอเขาไม่รู้ใช่เนี่ยดึงมาหมดเลยเขาก็นอนหนาวเอาแล้วทำไมที่รักไม่ดึงกลับไปอ่ะ ดึงกลับไปแล้วก็ดึงเธอก็ดึงกลับไปอีก
แรงเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ตัวอ๋อเหรอ
จีอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเขาเหนื่อย
อ่า
ทำงานกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแหละก็
อ่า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 
มีปัญหาให้ได้แก้กันทุกวันทุกวี่แล้วก็เราเหนื่อยจังเลยอ่ะวันนั้นเราก็ถ่ายอยู่นะแต่ว่าเป็นช่วงรอเซตรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋อ
ขอพลังหน่อย
ดีจัง
เราก็มา ซึ่งตอนนั้น
ไม่ได้หมูใช่ไหมไม่ได้
สามทุ่มสามอะไรแล้วก็แบบหัวกลิ่นหัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ที่รัก
<laughs>
ก็บอกกลับบ้านวันนี้ต้องสระผมนะขอละ แต่ชื่นใจได้แต่ถามว่าชื่นใจได้ไหมชื่นใจได้แต่สระผมนะวันนี้
ในรูป เดี๋ยวนะในรูปมันสวีทมากพุทธมันคือเป็นรูปแบบ
มันก็สวีทมันก็ได้แหละแต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วก็บอกว่าต้องสระผมนะวันนี้
เขายุ่ง เขาทำงาน
แต่ ว่าคือไอ้เรื่องสระผมอ่ะเขาจะถามเราทุกวันอยู่แล้ว
เหรอ
ถ้าวันไหนเขาง่วงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเดินมา เช็คหน่อยต้องสระผมไหม
อ๋อ เพราะนี่คือคนที่อยู่ข้างๆตลอด
อ๋อนี่เพราะว่าเราตอนเรากอดอ่ะจมูกเราอ่ะจะอยู่ตรงหัวเขาพอดี
ถ้านอน
ตอนก่อนนอนก่อนเข้าท่าสูตรอ่ะเขาจะเดินมา ดมหน่อย สระไหม หรือถ้าแบบไม่ไหวจริงๆเขาก็จะบอกว่าวันนี้ทนหน่อยนะ อ๋อจะไม่สระผมใช่ไหม ทนหน่อยนะ เหนื่อยจริงๆ
เวลามันเหม็นมันเหม็นมากใช่ไหมมันแบบว่า
มันก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นน่ะ
มันมันอ่ะมันอ่ะเหมือนว่า
ก็มันก็จะมีกลิ่นของความเหงื่อของอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก